เอาควัน
ฮะ เอาความก็เลย
เรากินตัวได้ไหม
ฮะ
น่าจะ
ลองเบิ่งกันบ่
บางไอ้แกมุดเลย
ไม่เคย เข้าโรงเรื่อยเลย โรงรับแหละ
ไม่บ่
เราคิดน้ำยางปอกเขาไหม
ไปตรงนี้
เราจะ นั่นแหละ
เห็นป่ะ
เพราะนั้นมันจะไม่แข็งแรงไอ้เพียงเดี๋ยวเติมเสาเข็มหน่อยสักก้อนหรอ
ถึงขั้นต้องเสริม
สักก้อน พอได้ป่ะ โอ้ได้โอ้ดูดิ มั่นใจเลยทีนี้นะครับ เสาเข็มวิชามาน โอ้ ได้แล้วความยาวเนี่ยความยาวเนาะ
แค่ไหน
เฮ้ย ล่าสุด
โอ้ยอย่าบังอย่าบัง โอ้ยเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เห็นหรือเปล่ากล้องเมื่อกี้นี่
ไม่รู้ผมเห็นว่าไม่รู้เห็นนะ
โอ้ย
เอาไหมเอาไหมคุณยังไม่มีกล้องไม่เห็น
โอ้นะครับผม โอ
โอ้
เกือบ้เรือที่ชื่อ
ย ตายแล้ว ช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ด
กล้องค่อยเห็นอยู่นะ
เหรอโอ้ยกล้องคอยไม่เห็นเลยนี่
ไม่รู้ โอ้ยผมมัวแต่มอง
เนี่ย
นาทีที่3
อะไร นอนสะเดิดเลย
โอเคเดี๋ยวผมจะตัดเอาเป็นรีเพลย์ให้ดู
มองหาแต่อันนั้นนะ
มันเกิดอะไร
ฮะ ไปดูในคลิป
มอง
หาแต่ไอ้ก้อนฟอยไง
พี่บ่าวลงไปลึกแค่ไหนมิดเลยบอก
เอา โผ
ใช่
ไปให้อบปูนนึงอ่ะไป
ใช่
ยูตีนจ้ะ
ให้โผไปให้ปูนอบนึงอ่ะพอ
นี่ อันนี้ไม่ใช่ค้อนอัน
นี่บอก
ไปห้าอีก
นี้
อีก5 เส้นพอ
ดูตาเบิ่งแทนอันนั้นพี่น้อง
ทีนึง เดี๋ยวไปเลย
เดี๋ยวบอก
ก็ลุย
เกือบเหลือ
เกือบแล้ว
ช่องสามตัวได้เลย
พี่บ่าวตัดไม้นะอันนี้ตัด
พี่บ่าวแหลมให้หน่อยดิ
กำลังทำหลังคานะ
เดี๋ยวไป
เอานั่นเลยแหลม
เอานั่นแหลมก็ได้
เดี๋ยวค่อยแหลมให้
ไม่ได้เอานี่เอา
ได้อยู่บ่ลุงได้อยู่บ่
ไปดิ
มิดเลย
ดีบ่
มิดเลย
ไม่ใช่ให้กล้องเข้าเองมัน
สวยเลย
นี่บ่
เต็มเต็มเหรอเมื่อกี้น่ะ
เดี๋ยว
พอแล้ว
พอแล้วไอ้อบปูนก็เอาไปไฟมัน
โอเค
อืม
เดี๋ยวผมไปเอาไฟแนนซ์การ
ให้ เดี๋ยวแล้วก
ทำเสาเข็ม
็
เน้นรอบคางนี้เนาะ
เอาหมดแล้วนี่อ๋อ
คางนี้เลยเนาะ
ช่องละ3ตัว4ตัวใส่เลย
บนด้วยเนาะปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้หมดเลยเนาะ
นี่ไม่ต้องนี่แค่นี้ออกไป
ตามกลางพื้นที่บ่
เออ
ตีปุ๊บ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 ลงเลยเนาะ
ได้
อืม
โอเคเพราะว่ามันมีเยอะอยู่เช็ดหลายๆไป มาเดี๋ยวผม
เนี่ยใกล้ใกล้นู่นเอาไปไปนู่น
ฮะ
ไปไปนู่น
เราเลยคุณ
เดี๋ยวผมเราให้
นะครับผมโอ้นะครับผม เอกกี้ตื่นเต้นเกือบหัวฟาดพื้น
ECU เกือบเหลือแต่ชื่อ
ไม้ระดับ เดี๋ยวผมก็จะไปตอกหลักเป๊กต่อใน FC เฮ้ยจะแทงตากันหรือเปล่าเนี่ย
กิโล ตอกเป๊กให้ก่อน
ไปนู่นไปผมไปนู่น
ติมก็มา
นะ
ไอติม
มาเร็วมาเร็ว ไอติมดีไอติมรสชาติ
พอ เออ
เกือบเรือแต่ชื่อ
ไอศครีม
โอ้ใจหายยังไม่หยุดเลย
เหรอ เสียงดังนี่เหรอ
ใช่
โอ้ยน้อง
ตกใจเสียงดังนั่นแหละ
ใจหายบ่
ต่อใน FC เดี๋ยวเราก็จะ ตัด หลัก เป๊ก แล้วนะครับผมไม่ได้เอาขา น้องปอนบอกไม่ต้องเอาขาแข้งมา ไม่ได้เอามาก็เลยแย่เลย เอาแข้งแขน พี่บ่าวทำอะไรเนี่ย
เข็มต่อเข็ม
อ๋อ
ต่อเข็ม อันนี้หลอก
รถเข็น
มาไปมา
หลักเป๊กเงาบ่
เออต่อเข็มต่อเข็ม
ฮะ
เสาเข็ม
ตอนเย็นนะครับ
เสาเข็มเสาเข็ม
โอเค
ได้เลย
คอนเทนต์เหรอ
พี่บ่าวพูดเร็วหรือว่า ตกเลยเรื่องเก็บผม
กินแล้วไอติมอ่ะ ไอติมกะทิ
ไอติมแป๊บนึงเด้อ
ของเมียผมก่อน
ใส่เยอะๆเลยน้องขนาดเนาะ
ไม้หนักตัว20 กิโลเมตร
ใส่เลย
เอาให้เต็มพื้นที่เลย
ใส่เยอะยิ่งแข็งแรงเลย
เนาะ อันนี้คือเสาเข็มนะฮะ
ไปตีลงได้
จัดไว้นานๆเยอะๆเลย จะได้ตอกทีเดียวแบบเงี้ยวๆเลยพี่น้อง
โอ้ข้าวเมาก็มีเนาะ จากบ้านข้าวเมาหัน
เอาแต่จะหมดแล้ว โอเคครับเดี๋ยวผมจะชาร์จแบตก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะไป
โอเค
กาซ่า มั่นใจเลยเนี่ยทำแบบนี้มั่นใจเลย
ไปเอาน้อง
ในที่สุดพี่ก็เหลา ไม้เสาเข็มเรียบร้อย เอาเลยเดี๋ยวผมจัดการเองพี่บ่าว
ทำเอา โอเค
ผมจะไปตอกพี่บ่าวทำไว้แล้วเนาะ
เอาช่องตัวช่องละสองตัวสามตัวมา
เอาเลยนะเนี่ยเอาเลยนะ
เอาเลยเลย โอ้ รับรองนะ FC นะมั่นใจครับผม มั่นใจว่าไม่ทรุดแน่นอนคราวนี้ เพราะดินข้างล่างมันยังไม่เท่าไหร่เนาะมัน
ตอกเสาเข็มไปนะฮะทุกท่านฝั่งโน้นเนาะ
แบบนี้ก็มั่นใจเลย จะช่วยกันเพราะว่าตรงเสาเราก็ตอก เสาเข็มก็มีตรงเสาฐานเสาก็มี FC นะ คือดินใหม่นะครับผม ก็ จะช่วยกันให้แข็งแรงนะครับผม
เสริมความแข็งแรง ดูจากเสาเราดินิ่งเลยลูกพี่
นะ
ไม่มีขยับเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าดินเราไม่ได้แบบ ให้โดนน้ำฝนนั่นแหละเนาะ
โดน ข้ามปีไปเลย
ถ้ามัน ทิ้งไว้สักปีนึงก็โอเคนี่ เทปุ๊บเราใส่ปั๊บเลยแต่ดีที่ว่าดินมันชุ่มนะมัน
บ้านที่มาถมเนาะ
แต่ฝั่งนู้นมันจะ รอแทรกเตอร์มันไปไม่ถึงเลยเหยียบไม่แน่นเท่าไหร่
เลยไม่ได้โดนล้อ
ใช่แต่ฝั่งนี้ล้อลังเหยียบมันก็จะแน่นหน่อย นะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ก็ เพิ่มความแข็งแรงนะครับผม รอสวัสดีครับ